เอาเลย
สวัสดีค่ะ
หนูมากี้นะคะ
หนูอากี้ค่ะ
สวัสดี FC โอ๊ตยาว
สวัสดี FC โอดาฟ้า
แม่ยาวมาแล้วบอกเนี่ย
ให้ยามาแล้วค่ะ
อย่าไปซื้อปิ้งไก่ลูกอย่าไปซื้อปิ้งไก่สวัสดีค่ะยัง
ปิ้งไก่
สวัสดีค่ะ
หนูอยากหนูเมื่อกี้อยากไลฟ์บอกพี่น้องสิ
หนูอยากกินไก่ไหล
หนูอยากไลฟ์หนูพี่น้องเอ้ยอยากไลฟ์พี่น้อง
ไป
พ่อไลฟ์สดให้ลาแน่เพื่อน
เมื่อไหร่สดก็พออยู่
พ่อเปิดไลฟ์สดให้ลาก็ดูเพื่อน
อะไร
<laughs> ลาจะไลฟ์สดคุยกับพี่น้องเพื่อนเอาบอกกับพี่
นี่ใจแกไป
ลองดูลูกเดี๋ยวแม่ใครยังใครกันบ้าง
น้องที่ไหนบ้าง
ค่ะ
บอกกับพี่น้องลูกเร็วให้แม่ถือให้นะ
แล้วพี่เมียเหรอพ่อ
สวัสดีคนดู จ้าเราสิ
โอ้ยหนูลืมไป
เราสิเมือแล้วเหรอพ่อ
เราสีเมียแล้วเหรอพ่อ
บอกว่า
สวัสดีครับผมสวัสดี FC ท่านครับ
เราทำไมไม่ใส่แมสล่ะลูก
หนูไม่อยากใส่
ใส่แมส
อยากใส่กล้ามเนื้อให้จ้ะ
มันไม่
ตลาดอันนี้ก็บ่ใส่แมสได้บ่
มา
แล้ว
ใส่แมส
สวัสดีคนดู41คนจ้า
ไปทีนี้เรา
ไป
น้องมากี้จะไปใส่คะหนูจะไปใส่ลูกหนูจะไปไหน
เราเมียแล้ว เมียหนูเมีย
หนูจะกลับบ้านค่ะ
กลับบ้านให้พ่ออยู่ผู้เดียว
ให้พ่ออยู่คนเดียวให้ป้าต้อมอยู่คนเดียวเหรอ
ใช่
ตอนนี้กำลังจะกลับบ้านค่ะพี่น้องจะไปส่งแม่กับน้องมากี้นะคะเพราะว่า ไอ้เพิ่นเปลี่ยนมาตรการใหม่เพิ่นให้เขาเยี่ยมได้หนึ่งคนนะคะก็เลยให้คุณต้อมอยู่ตอนนี้เดี๋ยวเย่าค่อยจากมื้ออื่น
มาเบิน
ค่ะเย่ากับโอค่อยจะกลับไปมื้ออื่นกลับไปตัดคลิปลงคลิปให้ช่องนี้รุ่ยคือเก่านะคะ ก็จะไปอยู่เป็นหมู่เพิ่นล่ะค่ะกับซับเปียกันเขาเยี่ยมเอานะคะ
คุณนายน้อยๆเพิ่นอยากไล่สดเพิ่นว่า เพิ่นอยากไลฟ์สดไลฟ์สด
จะไปส่งน้องมากี้กับแม่ไปอยู่บ้านเนาะค่ะเพราะว่าทางบ้านกับบ่มีผู้เฮ็ดแนวอยากได้กินสูตร คุณตาสองคนกินเนาะค่ะพ่อกับคุณปู่ก็อยู่บ้านเลี้ยงงัวเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ ก็เลยจะไปส่งแม่กลับบ้านเพราะว่าเรื่อยๆกะดีขึ้นหลายแล้วค่ะน่าจะวันจันทร์หรือวันอังคารกันน่าจะคุณหมอจะย้ายให้กลับไปรักษาตัวต่ออยู่โรงพยาบาลยโสธรนะคะ เอาคือว่า
เอาคือว่าอยากไลฟ์สด
อ๋อเราลืมอ่ะ
ว้า
ผู้อยากไหลคือว่าว้าว
อีแม่อยู่ซีนถอแม่อยู่ถอดทอแล้วนะคะ
แม่ยี่เว้าได้หรือเปล่าคะ
บอกอะไรแล้วบอกว่าบอกค่อย
แม่อยู่ที่เขาเก่งปะ
อ๋อบอกค่อยๆ
แม่อยู่ที่เขาเก่งปะกินเขาเก่งปะ
ๆไม่บอกแห้งเดี๋ยวคุณหมอคุณไปบอกแม่บอก
ค่ะ
คุณไปบอกยัง
ไม่สิติดยัง
บ่ติดหยังค่ะคุณแม่แม่ยี่ห้ก็ถอดทอแม่ยี่ยังเก็บคออยู
เจ็บคอมันเจ็บคออยู่ ก็ถอดคอยังเจ็บคออยู่
่
สวัสดีคนดู
ถ้าแม่อยู่เก็บข้อฮะ
เท่าไหร่แล้วสวัสดีคนดูเลย
คนดู95
ตัวนี้
โอ้สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะครับ
คนจ้า ตอนนี้เรากำลังจะกลับบ้านสวนนะคะ
ตอนนี้เราอยู่ไหนแล้วเนี่ยถึงไหนแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเราสิตรงไปเลย
ฮะ
ไปไกลเลย
ตอนนี้เรากำลังจะเข้าม่วง30
เอาไปเราตรงไปแล้ว เราตรงไปแล้วนะพ่อ
วันนี้ก็เป็นวันที่ 2แล้ว
จ้าให้หนูพูดเลย
เอาออก
สวัสดีปีใหม่เอาออกให้ยังลูก
เอาออก
สวัสดีปีใหม่แล้วลูกสวัสดี
ไหนเอาออกนี่
สวัสดีปีใหม่หรือยังคะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่นะครับผ ม
ปีใหม่คืออะไรลูกบอกพี่น้องนะปีใหม่คืออะไรรู้ไหม
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่คนป่วย
ไม่ใช่ปีใหม่คืออะไรรู้ไหมปีใหม่คืออะไร
ไม่รู้
ไม่รู้
อะไรท่านนะพ่อ
อะไรสัก
ลูกข่อยบ่จักปีใหม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ตนครับ
เดี๋ยวหนูเรียนหนังสือไปเก่งๆเดี๋ยวหนูก็รู้ลูกนะ โอเคไหม
หนู
ปีใหม่
เดี๋ยวครูก็สอนนะลูก
จะขึ้นป .1 แล
ก็เป็นพ้ศใหม่ไงคะพศใหม่
ว
พ่อสอนลูกครูจะบอกเราพ่อสอนคืออย่าง
เออกับพ่อจางอีก
เดี๋ยวหนูเรียนหนังสือไปครูก็สอนนะลูกนะ
น่ารักพูดเก่งมากจ้า
ไม่ ไปไม่ได้
อัน คุณ แม่ยุ้ยเพิ่นบอกว่าพาลูกสาวเพิ่นมาอยู่บ้านซะเพราะว่าช่วงนี้มันกับโควิดหลายนะพี่น้องเทิงกับ
ได้
งดเยี่ยมเรา
งดเยี่ยมน้ำเนาะค่ะก็เลยจะไปส่งแม่กับน้องมากกี้นะคะแล้วมื้ออื่นเจ้ากับโอเขาจะกลับมาอยู่เป็นหมู่คุณต้อม
ไปเรียนหนังสือไปเรียนหนังสือ3 อาทิตย์แล้ว
แม่สวัสดี FC หน่อย
สวัสดีค่ะ กำลังจะเดินทางกลับค่ะ
โอ้แบบไม่ได้
เขาโคนทั้งรถ
ดีใจรู้ว่าลูกสาวเศร้าแล้วนะ
ดีใจอยู่ ดีครับ
ดีใจไปอ่ะ
ดีบ่มีแนวทอ ไอ้จนเบิดตำตาลูกป่วยลูกเก็บ
กายสุขใจดีสุด
คุณแม่นะคะ กินว่าได้นอนว่าหลับตั้งแต่
เขาก็กินได้เขาก็มีแห้ง
มันก็มีรอยยิ้มนี่ล่ะพี่น้อง
มีกำลังใจ ก็ยิ้มออก
บอกพี่น้องนะเฟรขับรถกลับกรุงเทพแล้วครับนะมื้อนี้วันที่2มาล่ะเดี๋ยวขับรถดีๆเด้อเดินทางปลอดภัย
แม่นค่ะสำหรับผู้ใด
เดินทางปลอดภัยเด้อสุขุทุกคน
สำหรับผู้ใดที่มาเที่ยวบ้านเนาะค่ะเนาะ
กำลังเดินทางกลับกรุงเทพ
แม่นค่ะช่วงนี้ก็กำลังจะเดินทางกลับกรุงเทพกลับไปทำงานนะคะก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ
ขับรถระมัดระวังนะครับผม อย่าดื่มนะครับผมอย่าดื่มตอนขับอย่าดื่มนะครับอย่าดื่มนะครับ
ช่วงนี้ก็โควิดระบาดนะคะผู้ใดออกจากบ้านก็ใส่แมสนำนะคะอย่าลืม
ดูแลตัวเองนะครับป้องกันตัวเองด้วย
ดูแลสุขภาพกันทุกคนด้วยนะคะ
เดี๋ยวออกจากบ้านแล้วปุ๊บบี้ยัง
ไปบ่ได้เด้อลูก
ไม่ได้นะครับไม่ได้นะลูก
เราสิไปเราสิรถไฟเราขี่รถไฟฟ้าไปหาหมัว
ฮะ
แล้วปุ๊บบี้ยัง
โอ้อยู่บ้านเฮาบ่เป็นหยังเฮาบ่ได้ไปไส
ก็ปิดอะไรรู้อยู่บ้านสวนวะ
สวัสดีคนดู113คนค่ะ
โอ้สวัสดีนะ
อ้า
ยายน่ารักมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม
โอ้ยโอ้ย
ขอบคุณค่ะน้องมากกี้พูดเก่งมากค่ะขอบคุณค่ะก่อน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ทำไมครับผ ม
โอ้ยครับผมเลยวัน
โอ้ยมาแล้วครับผมเนี่ย
โอ้ยตกให้นะ
ไปไหนคะคนสวย
ไปไหนคะ FC ถาม
หน้าดำว่าไปใส่คนสวยมาสั่น
น้าดำโอ้ยน้าดำสิบ่ว่านาเดียบ่
โอ้หน้าเดียววะลูก
ว้าย
มากกี้กำลังจะกลับบ้านค่ะไปส่งมากกี้บ้านสวน คุณหมองดให้เด็กเยี่ยมแล้วคุณหมอไม่ให้เด็กเข้าไปในโรงพยาบาลก็เลยจะไปส่งนะคะ
อ่ะกินบ่ กินบ่
กล้องนี่
แม่ก็เดินทางปลอดภัยด้วยจ้าค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้ย
อ่ะยิ้มปะ
ไม่ <laughs> ดื้อ
กินข้าวก็ยังบอกพี่น้องนะกินข้าวกินยังไงกินยังข้าวโพดวะ
อัน มาเฝ้าแม่ยุ้ยพี่น้องหมู่พากินข้าวก็กินหมู่พานอนก็นอนเบิ่งแก้มติล่ะบีจนบีออกทางข้างห้อมสิอ้วนคือไอ้แม็กแล้ว <laughs> มีตบด้วยว่าซั่นนิดยามว่า
ยังดำ
เฮ้ย
นาดำนาเดีย
เฮ้ยใช่แล้ว
โอ้ม่วงไงเห็นแม่นบ่
สู้ๆเดินทางปลอดภัย
ม่วงไงเนาะ
เออเออม่วง
นะจ๊ะคิดถึงน้องมาร์กี้จังเลยขอบคุณค่
30แล้ว
เป็นเพื่อนหลังเลยมันมาตะกี้อยู่ในนั้น
ะ ยายกินข้าวหลายๆจะได้แข็งแรงจะคอยลูกสาว
ส่งของมาให้น้ำเนื้อ
FC ว่ากินข้าวหลายๆเด้อแม่จะได้แข็งแรงหาลูกสาวเมื่อบ้าน
จ้า จ้าเขาก็กินได้นี่ล่ะเขาก็กินได้จักหน่อย
ให้ไฟเบียว
อยากเห็น
เขาก็นอนหลับเขาก็กินได้จักหน่อยไม่แห้ง
คว้า
เขาก็
ตะกี้กินบ่ได้นอนบ่หลับ
อ๋ออย่าเสียงดังลูกเขาก็ยิ้มออกพี่น้องเอ้ย
คืนน้ำลูก
เห็นแม่กินข้าวได้ยิ้มได้เฮาก็มีความสุขตะกี้กินบ่ได้นอนก็บ่หลับ
คนป่วยกับเก่งครับพี่น้องเศร้าไว้
เดินทางปลอดภัยนะคะคุณแม่ขอบคุณค่ะ น้องยุ้ยกะน่าจะว่าจันทร์ข้างๆกันน่าจะได้ย้ายกลับไปรักษาตัวต่ออยู่ยโสธรนะคะช่วงนี้ก็คุณหมอยังไม่ให้ถ่ายคลิปนะคะคือน้องก็ยังบ่มีเสียงบอกนำเพราะว่าเพิ่งถอดท่อช่วยหายใจออกนะคะก็ยัง
เสียงยังไม่มาเสียงยังไม่มา
เว้าได้เสียง เบาๆ เสียงยังบ่มีเสียงปานใดนะคะใครคิดถึง ผู้ใดคิดฮอดก็ไปเบิ่งคุณต้อมทางช่องนี้ลุยถาเนาะพี่น้องเพราะว่า
มาเบิ่งเฮียนเฮาอีกนะ
แม่นค่ะเดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตอาการให้ฟังเรื่อยๆทางช่องโอ๊ดเยาว์ ชาแนลแล้วก็ช่องนี้ลุยชาแนลนะคะ ผู้ใดคิดถึงนี้ลุยกับรอกแล้วนะคะอีก น่าจะบ่เกินอาทิตย์หนึ่งน่าจะถ่ายคลิปได้ละมั้ง <laughs> น่าจะมีเสียงเว้าแล้ว
เหม็นปะ
คิดถึงน้องยุ้ยขอบคุณนะคะขอบคุณแทนน้องค่ะขอบคุณที่รักและเอ็นดูนะคะ รอค่ะรอเดี๋ยวน้องยุ้ยจะมาเล่าประสบการณ์ชีวิตให้ฟังนะคะ น่าจะบ่เกินอาทิตย์หนึ่งน่าจะเว้าได้แล้วล่ะค่ะเพราะว่าช่วงนี้เพิ่งถอดท่อออกเสียงก็ยังบ่มีปานใดนะคะ
ถ่ายคลิปได้น่าจะถึงน่าจะขึ้นห้องพิเศษนะ
พ่อตั้มอยู่กับแม่ยุ้ยบอกจ้าแม่นค่ะเพราะว่า
ถึงจะถ่ายไหน เยี่ยมเลยผู้เดียว
อัน คุณหมอเพิ่นให้เขาเยี่ยมได้ ผู้ป่วยละ1คนต่อคนเฝ้า1คนเนาะค่ะเขาก็เลยเด็กจะกลับไปส่งแม่กับน้องมากี้เพราะว่ายุ้ยบอกว่า ให้เมื่อส่งลูกสาวเพิ่นเพราะว่าช่วงนี้มันก็โควิด ก็คือแม่นค่ะมันอันตรายเด็กน้อยเขาบ่
อันตราย มันอยู่ในเมืองไงนะ
ให้เข้าในโรงพยาบาลเด็กน้อยก็บ่ให้เข้าผู้เฒ่าก็บ่อยากให้เข้าจังซี้นะค่ะคือแม่ก็มีความดันนำก็เลยแบบว่าอยากให้แม่เพิ่นกลับเมือพักผ่อนซะเพราะว่า
มันเสี่ยง
น้องก็ดีขึ้นหลายแล้วใกล้จะหายเป็นปกติแล้วนะคะอยากได้ยินเสียงชอบมากเสียงหัวเราะว่าซั่นเดี๋ยวก็ได้ฟังแล้วค่ะเดี๋ยวก็ได้ฟังเสียงหัวเราะน้องยุ้ยแล้วนะคะ โอ้ยร้องเพลงให้ FC ฟังแหน่แม่ยุ้ยลำบ้างแหน่ก่อน
ไม่ใจจะโฟรักเลยอ่ะ
ฮะ
บ๊ายบายตัวน้องคุยอ่ะ
นี่อย่างนอกอ่ะ
ยังไงเลยบอก
แม่อยู่ลำไหน
สายลมว่อยค่อยไอ้วะ
นี่ จะ เออ
ลำวังไหนก็
แม่ยีบอก
ลำวังไหนก็
ยาฝ่ายยาโฟนโอ้ยอ่ะ
<laughs>
แม่อยู่ด้านแบบเสือละ
โอ
เออเราเอาไปเลย
้
โอ้ย
ลำวังไหน เอาเว้าใหม่เอาใหม่ FC บ่ทันได้ฟัง FC เราก็เข้ามา
ยาฝ่ายยาโฟนบอก
ค่ะ
ยาฝ่ายยาโฟนแล้วโอ้ยอ่ะ
<laughs> ขอบคุณคนดู101คนนะคะ
หัวนะครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ หนูเป็นคน
บ๊ายบาย
พิการทางสายตามองไม่เห็น แต่ชอบทีมงานแสงทองฟินแลนด์ทุกคนเลยค่ะ
โอ้ขอบคุณมากครับ
อยากฟังเสียงแม่ยุ้ยจังเลยค่ะ ชอบมากขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวอีกไม่นานเดี๋ยวน้องยุ้ยนิลุยชาแนลจะกลับมาสร้างสีสันเสียงหัวเราะรอยยิ้มให้ FC ทุกๆคนเหมือนเดิมนะคะอาจจะบ่เกินอาทิตย์หนึงน่าจะมีเสียงเว้าได้แล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อเช้าก็ไปเยี่ยมกับเว้าได้เนี่ยจักหน่อยแต่ว่าก็ยังเสียงแหบๆอยู่เนาะค่ะ เพราะว่าก็คือว่าล่ะพี่น้องเพิ่งถอดทอเนาะค่ะเนาะพูดเก่งจังว่าซั่นเขาเจ้าว่า
กินน้ำกินน้ำพี่น้อง
ไม่
แม่นบ่
ฮะ
ต้องห่วง
หนูนั่นแหละ
นี่พูดเก่งหนัง
กินเก่งพร้อมเด้อพี่น้องบ่แม่น
เรายังรอละคอย
<laughs> บ่แม่นพูดเก่งซื่อๆกินเก่งพร้อมเบิ่งแก้มแก้มพร้อมสิซ้ำไอ้แม็กแล้ว
แก้มโดนด้วย
พามาอยู่ห้องเนาะค่ะ ไปเยี่ยมแม่ยุ้ยแล้วก็พาเพิ่นไปนอนอยู่เทิงห้องเพราะว่าบ่อยากพาไปย่างไสเพราะว่ามันก็โควิดหลายคือว่าล่ะพี่น้องเพิ่นก็กินกับนอนเบิ่งแก้มโลดพี่น้องทั้งกินกินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอน แก้มให้ก้อยแม็กแล้ว โอ้เป็นคักนอนหนูกี้มักน้องกี้เว้าไทยว่าซั่นเขาเจ้าว่ามาเว้าไทย
เอาให้ลงมาเอาให้ลง
มาเว้าไทยให้เพิ่นฟังได้อลูก
เราจะไปไหนลูกเรา
เราจะไปไหนก่อนมาบอกไหมกันน่ะ
จะไปไหนเลย
เราไปกลับบ้าน
เราจะไปกับ <laughs> เราสิเมื่อบ้านป่ะ
ใช่ครับผม
ใช่ครับผม
กินน้ำแน่ FC ว่ากินน้ำแน่ข้าวโพดอะ
อ่ะ
โอ้ย อร่อยไหมคะ
อร่อยครับผม
โอ้
อืม อร่อยครับผมอาจารย์จักได้ลูกสาวหรือได้ลูกชายดอกพี่น้องเอ้ย บอก FC เนี่ยสำหรับใครเดินทางกลับบ้านเดินทางปลอดภัยนะ
ขอให้ปลอดภัย
ผมครับ
คะ เอาบอกเพื่อนหนึ่งตัว
ขอบคุณครับ
บอก FC มาบอก FC นะลูก
เดินทางปลอดภัยนะคะ
สำหรับใครที่เดินทางกลับบ้านเดินทางปลอดภัยนะคะจ้ะ เอาก็ดีไซน์หัวมาเนี่ย
จำอะไรมันยาวหมด
ผู้ใดเดินทางกลับบ้านเดินทางปลอดภัยเด้อค่ะบอกเพิ่นนะ
เดินทางปลอดภัยนะครับพูดสิ
แล้วมากบอก
เอาว่าไหน
อันละเว้าเล่าก็ได้เอาแล้วแต่หลาอยากเว้าหยังก็เว้า
ขอให้ FC เดินทางปลอดภัยด้วยค่ะ
อ่ะวันนี้ว่าประคำได้ป่ะนี่ เออเอาลำเอาลำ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 
มันดา
โอ้ยลูกข้อได้จับเอาไว้อยู่นี่ลูกข้อนะ
เอาละ
<laughs>
ลำผู้ไทยแล้วลำผู้ไทยแล้ว เอาลำผู้ไทยฟังในมือไหนก็ลำผู้ไทยอยู่
ตอนเด็กกูว่า จะ ว่า
โอ้ <laughs> เพลงอีหยังอยู่นี่ ลองเพลงให้ฟังแหน่เขาเจ้าว่า
นอนหลับอยู่นอน
อ๋อนอนแล้วบ่ค่ะก็บ๊ายบาย FC ก่อนที่ล่ะคันสินอน
บ๊ายบาย
เออ
เดินทางปลอดภัยนะคะ
แล้วถ้าต่อไปนะครับผม
นอนแล้วพี่น้อง ป้าลู
ว่าคือจากไรอยู่หัน
กข้อ18สั่นเขาเจ้าว่า
ยังก่อน
<laughs> ลูกข้อ18สั่นเขาเจ้าว่าเฮ็ดไหมก็ได้ลูกข้อ 18สั่น
เออเอาไม่หรอ
ขี้ดื้อหายพี่น้องเอาไว้คันเอาไว้บ้านก็คิดฮอดไปหารอบ่มีผู้เบิ่งเพราะว่ายายก็มานำก็เลยได้เอามานำค่ะและตอนนี้ก็เลยจะไปส่งคุณแม่กับคุณหลานนะคะกลับบ้าน เพราะว่าแม่ยุ้ยเพิ่นสั่งเด้ว่าให้เมื่อส่งลูกสาวเพิ่นเพราะว่ามันโควิดหลายเพิ่นเป็นห่วงลูกสาวเพิ่นก็เลยสิได้เมื่อส่งเพราะว่าแล้วก็โรงพยาบาลก็บ่ให้เด็กน้อยเข้าไปนำนะคะ
คนแก่แล้วก็เด็กเขาไม่เข้าแล้วครับตอนนี้
แม่นค่ะเพราะว่าคนผู้เฒ่ากับเด็กน้อยมันบ่มีภูมิต้านทานหลายเนาะ
ภูมิต้านทานต่ำ
คนแถว
พี่น้องเพิ่นก็เลย
คนแก้ว
บ่อยากให้เข้าไปนะคะ
ห้าง
ฮะอย่าง
นี่ลุยเป็นจั่งใดน้อมื้อนี้คือบ่เห็นอ๋อคือคุณต้อมก็ถ่ายคลิปไว้แล้วล่ะค่ะแต่ว่าเรายังบ่ได้ตัดคลิปลงเลยนะคะเดี๋ยวไปถึง
เดี๋ยวเราชมช่องนี้เลยก็ได้
รอชมช่องนี้ลุยนะคะเดี๋ยวไปถึงบ้านโอ๊ตค่อยจะตัดคลิปลงนะคะตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับบ้านจะไปส่งคุณแม่กับน้องมาร์กี้นะคะมื้ออื่นยังสิเดินทางกลับมาอยู่เป็นหมู่คุณต้อม
จ้า
เพราะว่าคุณหมอเพิ่นเปลี่ยนระบบการเข้าเยี่ยมใหม่ให้เยี่ยมได้ครั้งละ1คนต่อคนไข้1คนนะคะ กะอาการโดยรวมก็ดีขึ้นมากดีขึ้น ทุกๆอย่างแล้วนะคะ น่าเอามาอยู่อเมริกานำจังเลยจ้าไปอยู่บ่ไปอยู่อเมริกานำเพิ่นอยู่บ่ขี่เครื่อง
ไป
โอ้น่ะ
บินเด้ หนูจะไปไหมลูก
บ่อยากนั่งเพิ่นนี่
อยากไปหาป้าปา
มาให้พาป้า
ยังไปหาป้าปากับป้านางเหรอลูก
ไม่
ป้านั่ง
หนูสิไป
รถสิไปอัน
เที่ยวสระน้ำ
หาไหม
ตอนแม่ยุ้ยเฝ้าหนูสิไปเที่ยวสระน้ำมีน้ำแข็งด้วย
<laughs> ตอนแม่ยุ้ยเซาเหรอลูก
ใช่ครับผม
ตอนนี้อยู่ให้
ตอนแม่ยุ้ยเซาได้ยินบ่พี่น้องลูกสาวข่อยบอกให้ตอนแม่ยุ้ยเซา สิไปเที่ยวสระน้ำกับแม่ยุ้ยมาสั่น
เออ
เดินทาง
จังดี
FC บอกว่าเดินทางปลอดภัยนะคะน้องมาร์กี้ขอบคุณค่ะที่ละขอบคุณค่ะ
ครับผ ม ขอบคุณค่ะ เอา
อ๋ออย่าทำลูกอย่าทำอย่าทำ
ทำ
มาร์กี้ขี้ดื้อมาร์กี้เว้ายาก ป้าป๋าสิว่าเหรียญสาวบ่เนาะลูกสาวบ่อยู่บ่
ไม่เล่นล็อก
บ่เล่นหรอก
เอ้าป้าป๋าว่าจังได
มา ให้ลู เนี่ย
บ้านนี้
ให้ลูกเมีย
บอกว่าป้าว่างไหนก่อนเมื่อบอกว่าไหนห้ามยัง
ลาบอกว่าป๊าวางใดบาดสั่ง
ห้ามอะไร
ว่าอย่าเล่นสาวเด้อ
โอ้
สิตีดาแป๊ะแป๊ะเด้
เออเห็นไห้คักเนาะ เว้าเป็นคักน้องมากี้เขาเจ้าว่า
มาเป็นน้อ
ก็ไปแล้วนะ
เว้าไทยเขาเจ้าฟังแหน่
น้อ
โน่โอ้ภาษาอังกฤษมาเลยบัน โน่
ลายจะไปอยู่กับ
เว้าไทยบ่แข็งแรงเขาเจ้าว่าเว้าไทยบ่แข็งแรงว่าซั่น
ตาอยากไปดูประเทศไทย
เอาประเทศไทยเลย
เพิ่นสิเอาไปอยู่อเมริกานำไปอยู่บ่ไปเอา
ไปไปไปมันตังดี
ไปกินกุ้งไง
สิไปกินกุ้งไง
ปู
ก็ปูปูก็กุ้งไง
แบบป้าแบบป้าปลา
หือ สิเป็นคัก
แต่ป้าป่าทรงมา
โอ้
แซ่บบ่คะ
แซ่บแล้วเนาะ ไผสีบ้าบ่แซ่บ
ยายมายโสมื้อใดคะคุณหมอบอกว่าเดี๋ยวรอเบิ่งค่าไต
หาวันจันทร์อังคารเนาะ
รอเบิ่งค่าไตรอเบิ่งผลเลือดก่อนนะคะน่าจะเป็นจันทร์อังคารนี่แหละค่ะคุณหมอจะให้ย้ายกลับไปรักษาตัวต่อที่ยโสธรนะคะ
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวยังไงเราแจ้งให้ทราบทางคลิปเนาะ
น้องมากี้ระวังสาวมาหาพ่อต้อมเด้อว่าซั่น
เนื้อ
บ่สาวหรอก บ่มีขาหรอก
<laughs> บ่มีดอกค่ะ
มันมีแต่ขา
โอ้ยน้ำลายฟง <laughs>
<laughs>
สวัสดีครับเดินทางปลอดภัยนะครับขอบคุณค่ะ
โอ๊ย มันก็เปิดยากแท้
เบิ่งเพิ่นว่ามาเล่นหิมะเกาหลีว่าซั่นไปอยู่บ่
อยากไป
เอาหนูเคยเห็นอยู่บ่หิมะน่ะ
ถ้าเห็นหนูบางอยู่ใน YouTube
เป็นเรื่องไหนลูกเป็นเรื่องไหนเป็นเรื่องไหน
มันเป็นแบบใด
มันตกลงมา
สีไหนสีไหนลูก
สี
โอ
โอ้
ขาว
้แม่ลีตัวนี้เก่งเลยวะ
บ่จักอีหลีตัวนี้
หัวใจดีตัวนี้
มันตกลงมาบ่ลูก
มันตกลงมาพยาบาลเคยไปแล้ว
โอ
โอ้
มึงแบบฟินแลนด์
พยาบาลเย็นแด้เคยไป
มึงกินอะไรลูกกินอะไรบ้างกินอะไรบ้าง
นั่นแหละ
<laughs>
กินได้เยอะ
เออ
หนูจะไปเอาแฟนฝรั่งติคะว่าซั่น
ไม่
คือไปเอาผัวฝรั่งอยู่บ่
มือมามือที่เป็นฝรั่งนำ
<laughs> ฮะ อ๋อคือว่าตะกี้คือว่าอั่นแม่ยุ้ยหนูอยากได้ผัวฝรั่งคือว่าซั่นน่ะ
ไม่ไหวแล้ว
หนูบ่เอาแล้ว
เรื่องอะไรล่ะ
หนูเขิน
หนูเขิน <laughs> เว้าฝรั่งเป็นอยู่ฝรั่งเว้าจั่งใดกะ
เอ๊ะแล้วแล้วแล้ว
โอ้ <laughs> ภาษาขี้ดื้อ
หนูอยากไปหิมะ
หนูอยากไปดูหิมะเหรอลูก
ใช่
บอกป้าปากับป้านางมารับสิไปดูหิมะ
เย้
โอ้ยบอกว่าให้บอก
เก่งมากค่ะว่าซั่น
ป๋ามารับ
FC ว่ารู้จักหิมะเก่งมากค่ะ
ลูกนี้มาตั้งเป็นสีขาวมันตกลงมา
โอ้ยล่ะ
สวัสดีค่ะจะไปไหนกันคะน้องมาร์กี้มาร์กี้จะกลับบ้านค่ะ
ไปหิมะไปสีมะ
มาเล่นเกาหลีมาว่าซั่น
แม่หนูไม่อยากเรียนเกาหลีหนูไม่อยากเรียน
อ๋อก็มี ไปเกาหลีมันมีหิมะด้วยเหรอลูก
ใช่ไหม
ค่ะ
เออหนูไป
ลูก
หนูอยากจะ
มา
มารับหนูหน่อยสิ
นั่นไงนั่นไงป้าปามาแล้วมาค่ะลูกว่าซั่นมาอยู่
อะไรนี่
บอกว่าปังแล้วเจ้า
มาทางไหนเนี่ยคือไม่เห็นรถ
สวัสดี สวัสดีป้าปาก่อน
สวัสดี
จะไปไหนกันคะมากกี้จะ
ไปเมีย
เมีย
ไปเมีย
เมียบ้านปะลูก
เมียบ้านไปใกล้ๆบุญ
เมียบ้าน
<laughs>
ใกล้ๆ ดฝน
ไปสวนได้เลย
จากที่ลุยชาแนล
น้องมากกี้น่ารักคิดถึงน้องยุ้ยเนาะว่าซั่นเขาเจ้าว่า
บ่แม่น หอดหน้าบุญ คิดถึงออกตามบ้าไปบ่
กำลังจะไปส่งคุณแม่กับน้องมากกี้ค่ะเพราะว่าคุณหมอไม่ให้เด็กกับคนป่วยโอ้กับคนแก่ไม่ให้เด็กกับคนแก่เข้าเยี่ยมนะคะเนาะเพราะว่า เด็กน้อยบ่มีภูมิต้านทานเพิ่นเปลี่ยนระบบเข้าเยี่ยมใหม่นำเพิ่นให้เยี่ยมได้ครั้งละ1คนนะคะก็เลยจะมาส่งแม่กับมาส่งน้องมากกี้ค่ะใครเฝ้าคุณยุ้ยครับตอนนี้คุณต้อมอยู่คนเดียวเนาะค่ะเดี๋ยวมื้ออื่น
แม่นอนบ้างก็ก่อนกับวันนี้
ตามไปสมอื่น
มื้อแลงเหย้าแพ็กแจวส่งแล้วมื้ออื่นเช้าเหย้าจังสิมาอยู่เป็นหมู่คุณต้อมเนาะค่ะกับโอ๊ต เว้าไทยหยังคือว่าเมียบ้านพะนะ
อยากไปเรียนหิมะ
ว่าคนเบิ่งขึ้นไรเนี่ย
หลงรัก แม่ยุ้ยจะได้กลับบ้านแล้วนะมากี้อารมณ์ดีใหญ่เลยแม่นค่ะดีใจหลาย
เริ่มอีก
เมื่อนั้นเห็นแม่ถอดหมอถอดท่อให้ดีใจหลายไปนั่งเฝ้าแม่บ่ยอมออกมาเลยพี่น้อง
แม่แม่
ดีใจบ่คะ
ดีใจครับ
แม่ยุ้ยกินข้าวเก่งบ่
เก่งนะเนาะไผ่บ้าปเก่ง
จริงนะเนาะ
โอ๊ยเป็นไงนี่แม่
น่ารักทุกคนค่ะติดตามตลอดค่ะขอบคุณนะคะ
บ่แมนบ่แม นบ่แมน
สำหรับใครที่กำลังเดินทางกลับกรุงเทพไปทำงานสู้งานต่อสู้ๆนะคะเดินทางปลอดภัยทุกคนค่ะแม่ต้อมพักผ่อนด้วยนะคะเป็นห่วงทุกคนเลยขอบคุณ
ไม่หลด
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
มาต้องมาต้อง
ขอบคุณค่ะ
พี่ปาบอกแม่ต้อมพักผ่อนด้วยนะคะ
ขอบคุณที่ ค่ะ
เฮ้ย
ยิ้มออกแล้วพี่ปา
อู้ หัวใจนะพ่อม
ลูกปลาอยู่พุ่นกับรักษาสุขภาพด้วยค่ะแม่เป็นห่วง
อย่าเป็นห่วงพี่เด้อ
แม่เป็นห่วงรักษาสุขภาพ
น่าเป็นห่วงคือกัน
แน่
โควิดมาได้แดง
โควิดมาหลายแล้ว
ป้าป๋ารักษาสุขภาพด้วยค่ะ
ลาปาลากาก็จะป้า
โควิดเป็นแนวใดหัวใจอยู่โควิดเป็นแนวใด
ไฟผ่าพี่ดัง
โอ้ย
โควิดคือใส่ปากพี่ดังต้อง
โอ้ยเห็นแบบ
<laughs>
เจ๋งมาก
นี้ชื่นใจหลายพี่ต้อมยิ้มออกแล้วขอบคุณนะคะแม่
ขอบคุณครับผม
มากกี้แขวห่างเขาเจ้าว่า
มาบ่อยเป็นเด้
พูดอะไรกันบ้าง
เอาใส่
พี่ผู้ขับรถพี่
ไหน ใส่ฟันหนูสวยบ่ยิงยิงยิงไอ้พี่เบิงฟันหนูสวยค่ะหนูแปรงฟันทุกวัน
มันบุ่มคงไป
โอ้มันบุ่มเข้าไป
<laughs>
พี่พูดเรื่อง
ผู้ใดเขียวห่าง
พ่อ
โอ้ย
หันมาบัง
โอ้ย
อาปากบ้าปาก
โอ้ย
อาปากเลยเจ้าน่ะ
อี
เอาข้างรถอยู่
น้องพี่น้องคอยนอนกัน
อ่า หลาเป็นห่วงคือกันน่ารักคักน้องมากี่ว่าซั่น
ให้ห้าไป
อ๋อกับ FC ฮักหนูหนูคนสวยหนูว่าหนูพูด
อ๋อ
อ๋อวันนี้
เพราะ
หนูก็รัก
โอ้
FC เหมือนกันแต่หนู
หนูก็รัก FC เหมือนกันบอก FC สิคะ
บอกที่ละลูกหนูก็รัก FC เหมือนกันค่ะ
ของเต็มรถ ของเต็มรถพี่น้องให้ก็ใหญ่บ้าน สวัสดี FC เกาหลีจ้าหนูจะไปเกาหลีไปดูหิมะตกไหมลูก
ไปไป
ไปว่าพอเซ้ยว่าสั่นเขาเจ้าว่า <laughs> พ่อเขียวห่างสมอ
นะ
นั่นหรอก
ผู้ขับรถพนักเขาเจ้าว่า <laughs>
เดี๋ยวฉันไปทำฟันมานะ
จะไปได้มาแต่ซ้ายพี่น้องคำเว้าคำจ่าเพิ่นน่ะเป็นหายขึ้นอย่างนี้อ้าวลูกข้อลูกข้อเปะ18สั้นเฮ็ดจังไดกะ
โซ่เหรอ
สาวหยังกะแม่ยืดล่างนะสาวหยังกะ
ค่อยอ่ะอ่ะอ่ะเห็นไหม
พูดเก่งจริงๆน้องมาร์กี้แสบสุดๆป้าปาบอกแสบสุดๆตัวแสบประจำบ้านใช่ไหมคะ
ตัวแสบของบ้านเลยแหละ
ขี้ดื้อไง
บัว
เอ้าก็สิบ่
มันก็ใช่อยู่อ่ะ
นั่นบอกเลยหิวน้ำ
การ
ว่าเป็นคัก
เดี๋ยวหลานเรียนเลยเบิ้งเด้อ
ว่าเป็นคักมาร์กี้คนสวย
ลาสิกลายเป็นหีมาได้บ้าน้
โอ ย
นี่มา
คนคือสิดีใจเนาะน้องมากกี้แม่ยุ้ยเศร้าแล้วดีใจไหมคะดีใจมากค่ะร้องเพลงเขี้ยวห้างให้ฟังแหน่เขาเจ้าว่า
ลูกเขาเรียกว่าหิมะลูก
น่ารักจังเลยลูกสาวมากกี้มาเที่ยวพะเยาไหมคะหนูไปเที่ยวพะเยาไหมลูกหนูรู้จักไหม
ไป
พะเยาอยู่ไหน
อยู่บ้านฝน
ว้ย
<laughs> พะเยาก็สิมาอยู่บ้านสวนรั้วก็จะสิออกไป
อยู่ไหน
ไม่ใช่แม่เยาแล้วไม่ใช่แม่เยานะพะเยา
ถามเพิ่นที่ล่ะ ถามเพิ่นที่ล่ะพะเยาอยู่ไหนคะอันตา
ป้ายาวอยู่ไหนครับ
หนูไม่เคยไป
หนูไม่เคยไปจากเที่ยวเลย
มีสระว่ายน้ำไหมคะถามสิ
มีสายว่ายน้ำไหมคะเฮ้ย มีสายว่ายน้ำดีๆ
หนูไม่เคยไปอย่างเชื่อเลย
น้องมาร์กี้น่ารักมากพูดเก่งจริงๆขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขั้นหัว
ว่ายังว่าละ
เก่งกันกันวะ
นอนลุกนอนลุกนอนอยู่หัวหยองเบิดล่ะ พะเยาอยู่บ้านสวนนะฮะเขาเจ้าว่าพะเยายังก็สิไปอยู่บ้านสวน
อ๋อก็อยู่น่ะนะ
แต่สิบอกไปเนาะเจ้านี่เนาะแม่ใหญ่
นอนดอกหนูนอน
ถาม FC หน่อยคิดถึงแม่ยุ้ยไหมคะ
คิดถึงแม่ยุ้ยไหมคะ คิดถึง
คิดถึงไหมคะตา
คิดถึงไหมคะเฮ้ยคิดถึงเอาลูกหัวใจให้แม่ยุ้ยนำด้วย
คิดถึงแม่ยุ้ยไหมคะตา
คิดถึงแม่ยุ้ยไหมคะ
เดี๋ยวแม่
โอ้ยคิดถึงอีหลี
ยุ้ยก็จะหายก็จะมาถ่ายคลิปให้ดูแล้วนะคะตา
แต่แม่ยุ้ยจะหายมาถ่ายคลิปให้เบิ่ง
ว้ายใช่อะไรวะ
ลูกสาวหรือลูกชายเนาะบาดนี้เขาเจ้าว่า
สอนเล่าพูดด้วย
เลือก สาว
ลูกสาว คิดถึงแม่ยุ้ยค่ะเขาเจ้าว่า
คิดถึงแม่ยุ้ยเม็ดสาย
น่าเอามาอยู่ด้วยจริงๆจะได้ไม่เหงาไปอยู่บ่ไปอยู่เกาหลีอยู่บ่
ไป หนูมักตัวดี
เนี่ย
โอ้
เนื้อย่างลูกมันเนื้อย่างเนี่ยไม่ใช่เนื้อย่างนะ
มารับหนูหน่อย
มารับหนูหน่อยหนูพี่ไป อะไรจะไปหิมะ
หนูจะไปดูหิมะเหรอลูก
ไปมันตกมาใส่หัวหนูหนูก็เล่น
มันหนาวนะหนูอยู่ได้ไหมล่ะ
หนูเลย
ได้
เอาเสียขนาไปด้วย
<laughs> เอาเสื้อแขนยาวไปด้วยคิดถึงแม่ยุ้ยมากๆเลยได้ยินค่ะกินข้าวได้ถอดเครื่องช่วยหายใจ
กินข้าวได้แล้ว ว้าย
ดีใจมาก
พี่ยายหลังอยู่นี่
ขอบคุณค่ะ
โอ้ไดโนเสาร์โอ้โห
ลูก
เอามันคือบอลแนมล่ะ
ย่างมาเองติล่ะเขาเจ้าว่าย่างฮอดอยู่บ่เกาหลีบ่ฮอดค่ะไกลนั่นตั่ว
มันไก่ ไปเดือน หิมะจังบ่ไก่
ได้กลับเมืองไทยสิไปหาเด้อจ้า
นั่นเด้หิมะนั่น
บอกเพิ่นแหน่บ้านสวนยินดีต้อนรับค่ะ
บ้านสวนยินดีต้อนรับโอ้มั่วเขาคือแค่มาเพ่
งูออกลูกอยู่ใส่อีก
ไส
นั่นแหละ
อิหยังเกาะ
นั่นแหละมั่
อิหยังเกาะออกลูกน่ะ
วตกไงล่ะ
โอ๊ยมั่วว่าซั่นวัว
มั่วตัวหน่อยมั่ว
วัวนั่นตั่วลูก
มันมองมา
มั่วตัวไก่เลย
บ่แม่นมอม้าเด้อลูกวอแหวนวัว
มาม่า
เอาเว้าใหม่กันนะ
มั่ว
<laughs>
มั่ว มั่ว
บอกแม่ยุ้ยรีบเซาไวๆนะน้องมาร์กี้ FC คิดถึงสุดเหงาค่ะ
เอามาหาที่ไหน
เอ้ามาหาไม่ได้ค่ะคุณหมอไม่ให้เข้าเยี่ยม
ขอให้แม่ยุ้ยหายวันหาย
โอ้ย มาบ้านดีด้วยชาแนล
เดี๋ยวแม่ยุ้ยก็จะหายแล้วค่ะจะได้กลับบ้านแล้ว โตเป็นหาวโอ้โตเป็นสาวหาวแท้ๆเขาเจ้าว่าแม่นอยู่บ่
ฮะ
งานนี้
บอกแม่ยุ้ยกับป้าป๋าพามาไปไหม
ไป
เว้าไทยตกลาวเซ้ยเขาเจ้าว่าได้ยินอยู่บ่
ไม่ตกเด้
ตัวว่าพูดเลยสิ
ดีด้วยชาแนลกับบอกขึ้นกัน
เว้าเก่งแท้คนน้อยคิดถึงแม่ยุ้ยพ่อต้อมจังเลยค่ะ
ว่า
เข้าใจเว้าเนาะมาหาติล่ะเพิ่นว่า <laughs> ขอบคุณคนดู167คนนะคะไปไหนคะได้กลับบ้านแล้วเหรอคะอ๋อยังค่ะตอนนี้จะไปส่งแม่กับน้องมาร์กี้นะคะ ไม่เหงาถ้ามีน้องมาร์กี้อยู่ด้วยป้าปาบอกได้ยินไหม ตอนนี้กำลังจะเดินทางกลับยโสธรค่ะไปส่งแม่กับน้องมาร์กี้เพราะว่าคุณหมอบ่ให้เขาเยี่ยมนะคะเพิ่นบ่อยากให้เด็กน้อยเขาไป
โอ้ย
เยี่ยมในโรงพยาบาลค่ะเพราะว่าช่วงนี้โควิดเนาะเด็กน้อยมันบ่มีภูมิต้านทานเพิ่น
โอ้ยเก่ง
ก็เลยบ่อยากให้เด็กน้อยเขาไปก็เลยจะมาส่งแม่กับน้องมาร์กี้นะคะเดี๋ยวเย้ากับโอ๊ตค่อยจะกลับมามื้ออื่นมาอยู่เป็นหมู่คุณต้อมน่าจะเป็นวันจันทร์หรือวันอังคารคุณหมอจะย้ายกลับไปรักษาตัวต่ออยู่โรงพยาบาลยโสธรนะคะ
เอาน้ำ
โอ้ยเย็นจังเลย
ขอบคุณคนดู
หิมะตัวนี้
176คนค่ะเว้าเก่งคักมาติล่ะพะนะ <laughs> เอามาไล่ FC เนี่ยวันนี้ มาไล่ FC หน่อยเร็ว
ลำลาลูก
โอ้ยขอลาแล้วนะขอลาแล้วนะฟันขอลาก็อย่าพี่น้อง
เออ
นี่งาน
เอายังต่อไปบัด
มีงานมีของข่อยก็เอามาลำแค่ลูกกัน
บ่โดน
รถเดินไปค่ะเดียวเงินทองไม่เกี่ยวขออย่างเดียวคือไปคือก่อนขออย่างเดียวคือไปด้วยกันก่อนที่ได้จากตาเฮาเจ้าของที่ได้ล้างฝูเผาตาที่ได้ละด้วย
ส่วนฉันจะได้จากลา
นี่อยากจะอ่านฝูงสันที่ใหญ่ตรงนั้นน้ำลาย
ท่านเด้อกะเด้อขอน
คำเลิกก็เลิกควันคำไหนคำไหนก็ลีสายนี้เขาได้ละควัน ขลาหัวพี่น้องอุ่นนาสูเลือก็เดนานาน้ำนวลนานานาน้ำนวลนาอีสานก็ลาลงไปแล้วอีสานของลาลงไปแล้ว
สวัสดีค่ะที่ล่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายเดินทางปลอดภัยนะคะ
ค่ะ